พบกับอาจารย์พ.พาทินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมอไก่พ.พาทินีมาเจอเราทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเช็คดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมที่โชคดีทางบ้านแล้วเนี่ยนะ เรามาถามกันก่อนว่าในปีหน้าฟ้าใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
ค่ะ
ราศีไหนบ้างที่ดวงจะเฮงจะปังมากคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีการจับเป็นกลุ่มเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
กลุ่ม
อ่ากลุ่มราศีที่ดวงดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความรัก
ว้า
Lucky in Love
เอ
ว
Lucky in Game เลยได้แก่ราศีอะไรคะ
อ อ่านะคะ อ่ามีสองราศีด้วยกันนะคะได้แก่ราศีเมษแล้วก็ชาวราศีมีน
ครับ
ค่ะ
นะคะอ่าสองราศีเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่างานก็มาแบบความรักก็มาเขาเรียกว่ามาแบบพร้อมๆกันเลย
ค่ะ อุ๊ยดีจังเลย
เวลา เวลามันหายไปนะมันหายไปพร้อมกันเลย
ขอย้ายราศีได้ไหมคะ
อ่า ไม่ได้
ทำเรื่องย้ายเลย
ค่ะ
<laughs> นะคะเวลามาเนี่ยมาพร้อมกันเอาเราพูดในเรื่องของการงานกันก่อน
ค่ะ
นะคะถ้าสมมติในเรื่องของการงานเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบจะสำเร็จสมหวังอะในเรื่องของงานถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรก็มีโอกาสที่แบบจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเช่น
ครับ
อาจจะได้ย้ายงานนะไปในทางที่ดีขึ้นหรือว่าย้ายตำแหน่ง
ค่ะ
นะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ค่าตอบแทนจากการทำงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบทำธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบโอ้ยขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่ามีลูกค้าแบบรายใหญ่เข้ามา
ครับ
อืมถือว่าดวงดีมาก
เออนะ อืมแล้วถ้าสมมติว่าในเรื่องของความรักบ้างอ่าถ้าสมมติว่าความรักถ้าใครเนี่ยโอ้โหยังโสด
ค่ะ โสด
อ่าโดยเฉพาะคนที่โสดสนิทโสดมานานเนี่ยมี
ค่ะ
โสดสนิทเลยนะ
โอกาสได้แบบว่าเจอคนที่แบบเจอคนที่ดี
ครับ
นะคะมีโอกาสได้พบรักแท้ที่รอมานาน
ค่ะ อ่า
นะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าโอ้มีครอบครัวแล้ว
มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว
อ่ามีครอบครัวแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเช่นอาจจะแบบว่ามีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัวอ่าไม่ใช่แบบว่าสมาชิกแบบว่าเออสามีบอกว่าเอ๊ะเราเดี๋ยวเรามีอะไรจะสารภาพ
อ๋อ นี่ ค่ะมีมีสมาชิกเป็นผู้หญิงเพิ่มอีกคนนึง
เออจะพาเออ เออไม่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เนาะ
อ่าก็คือหมายถึงว่ามีลูกมีหลาน
มีเกณฑ์จะมีลูกมีเกณฑ์จะมีบุตรใช่
อ๋อ
อ่า
ขยาย
ไหมคะ หรือ
ใช่
ครอบครัวกันไป
ว่ามีเกณฑ์จะได้แต่งงาน
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ ถือว่าดวงดีมากเลยนะคะ แล้วมีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไหมคะ
อ่าควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออาหารนะถ้าสมมติว่าทำบุญด้วยอาหารเนี่ยควรจะทำบุญด้วยอาหารทั้งคาวและหวานพร้อมๆกันนะเพราะอาหารคาวหมายถึงว่าเสริมในเรื่องของการงาน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะถ้าสมมติอาหารหวานก็หมายถึงเรื่องของความรักให้มันดีควบคู่กันไป
ค่ะ
ครับ
มีข่าวก็ต้องมีหวานในคู่กันไปเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะนี่เป็นกลุ่มของคนที่ใจเฮงทั้งความรักและการงานมาดูกลุ่มราศีที่เกณฑ์ดวงมาฟ้าเปิดอุปสรรคหดหายกลับกลายเป็นความสำเร็จกันบ้างคุณผู้ชมราศีที่โชคดีนี้คือราศีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือชาวราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีพิจิก
ค่ะ
ครับ
อ่าอ่าเอ๊ะรู้สึกราศีพฤษภนี่ก็คือราศีคุณดิว
แถวๆนี้ค่ะ
อ่านะยินดีด้วย
โอ้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นยังไงบ้างคะราศีนี้คะ
โอ้โหช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเหมือนละครน้ำเน่าอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เหมือนละครหลังข่าวคือโอ้โหอุปสรรค
นี่
โอ้ดาวพระศุกร์เลย
เยอะ
ปาดน้ำตาเลยคุณแม่
ค่ะ
อ่านี่
ดาวพระศุกร์หรือมายารัศมีก็ไม่รู้ตอนนี้
เออ
อาจจะมาอย่ารัศมีเป็นยังไงคะมันแบบโอ้เจออุปสรรคมาตลอดเลย
ค่ะ
อ่าบางคนเนี่ยโอ้โหสองราศีเนี้ยบางคนก็แบบมีปัญหาการมีปัญหาบ้างแบบ ไม่สบายบ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ดีขึ้นแต่ว่าจะดีสุดๆเนี่ยก็คือในช่วงปีหน้า
ค่ะ
อืม
โอ้โหปีหน้าเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบช่วงปีแห่งการแบบสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้
อ๋อเหรอ
โอ
เออนะถ้าสมมติว่าใครที่แบบตั้งใจทำงานวางแผนการงานให้ดีก็มีโอกาสที่แบบโหฐานะทางการเงินมันจะแบบไปอีก
้ ค่ะ
step หนึ่งเลยนะ
นี
ค่่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
เออ
ค่ะ
เอ่อคุณนิวนาวคุณราศีอะไรนะ
ค่ะ
พฤษภเนี่ยแหละค่ะ
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
<laughs> คุณจะย้ายราศีไหม
ดิ ดิฉันขอย้ายราศีตามได้ไหมคะ
ยาสีไม่ใช่บ้าน
รู้สึก
แต่
ขอทำเรื่องย้าย
ย้ายทุกราศีเลย
ค่ะแล้ว
ยังเห็นบอกว่ามีเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องมีเกณฑ์ใช้จ่ายมากด้วย
อืม
อ่าใช่ค่ะอาจจะแบบว่าต้องวางแผนเรื่องการเงินสักนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายมากแต่ว่าไม่ใช่ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะอ่าเป็นการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการลงหลักปักฐาน
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถ
อ่าเช่น อ่าใช่ค่ะเป็นการ
ที่ดินว่ากันไป
ใช่เป็นการซื้อความมั่นคงให้กับ
ค่ะ
อ๋อ
ครอบครัว
แล้วมีเคล็ดลับเสริมดวงให้ปังขึ้นอีกไหมคะ
อ่าควรจะไปช่วยเหลือพวกผู้ยากไร้หรือว่าผู้ผู้ด้อยโอกาสนะคะเช่นอาจจะแบบเป็นการบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อ่ะดีค่ะทุกคนก็สามารถทำบุญเสริมดวงกันได้เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ มาดูผู้โชคดีทางบ้านกันบ้างนะคะ
เอาล่ะ
ที่จะได้เช็คดวงชะตากับหมอไก่วันนี้มี สาม ท่านด้วยกัน ท่านแรกคุณตุ๊ก เกิด ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถามเรื่องการงานการเงินค่ะ
อ่าโอ้โหดวงโดยรวมเนี่ยถือว่าดวงคุณตุ๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก
ค่ะ
ครับ
นะเพราะดวงเนี่ยมีโอกาสที่แบบจะมีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่เข้ามา
ครับ
คืองานนี่แบบมันจะแบบไม่ได้ไม่ได้ทำเหมือนทุกวันเนี่ยก็คือมันจะมีงานใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะก็คือแบบอาจจะแบบไม่ได้ทำอยู่คนเดียว
ค่ะ
ครับ
อ่าก็คืออาจจะแบบทำร่วมกับหุ้นส่วนหรือว่าร่วมกับคนในครอบครัว
ค่ะ
ครับ
นะซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีมากนะคะโอ้การเงินไม่ต้องพูดถึงพองานมาเงินมันก็มาอยู่แล้ว
อ๋อ
ตามกันมาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะก็แสดงว่าโดยรวมแล้วที่ถามนี่ดีเลยนะสำหรับคุณ
คะ ค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กนะ
ถูกต้องแล้วท่านที่สองนะคะ
ดีค่ะ
ชายโต้ง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ถามสุขภาพค่ะ
โอ้โหถามมานี่ตรงประเด็นเลย
อืม
ครับ
นะคือดวงตอนนี้โอ้แบบเขาเรียกว่าดาวเสาร์เข้าดวง
ค่ะ อุ้ย พระเสาร์แทรกนี้เหรอคะ
เออดาว เออดาวเสาร์เข้าดวงเนี่ยหมายถึงเรื่องของโอสุขภาพโดยตรงเลย
ค่ะ
ครับ
ก็คือต้องระวังทั้งสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพของผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายที่เราเคารพ
ค่ะ
นะอาจจะแบบมีปัญหาอ่าแต่ว่าไม่ต้องกลัวเราอาจจะแก้เคล็ดโดยการที่เราไปตรวจสุขภาพก่อน
ครับ
ให้มันเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปก่อน
อ๋อ เจาะเลือด
อา
อ่า
บริจาคเลือดอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้เจ็บตัวไปก่อนนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
คะแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการเดินทางทางน้ำ
ครับ ครับ
นิดหนึ่งในช่วงปีใหม่นี้อาจจะแบบเอ้ยอย่าเพิ่งไปล่องเรือล่องแก่งอะไรนะ
อ๋อ หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ
ขึ้นเครื่องบินนั่งรถเอา
ค่ะ
อ่า
ส่วนท่านสุดท้ายคุณธนชัยค่ะ เกิด สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้าถามมาเรื่องการงานการเงินเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
อ่าค่ะในเรื่องของการงานเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแบบพลิกฝ่ามือเลยคือ
ค่ะ
ค่ะ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะคืองานเนี่ยดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นแถมมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกต่างหาก
ค่ะ
โอ้โฮ
อ่าแต่ว่างานเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีการฉกฉวยโอกาสคืองานเนี่ยรอช้าไม่ได้สมมติว่ามีงานเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แบบโอ้รอรอแล้วรออีกรอเลิกรออะไรอย่างเงี้ยคือต้องรีบทำเลยมิฉะนั้นอาจจะโดนแบบโดนคนอื่นฉกฉวยโอกาสไปใช่ต้องรีบทำนะ
ค่ะ อย่าช้า
ใช่ค่ะอ่าแล้วก็เรื่องของการเงิน
ค่ะ
นะการเงินเนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์แบบมีเงินเข้ามานะมีเงินเข้ามาตลอดแต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายตลอดเช่นกัน
ครับ
ค่ะ
นะอาจจะต้องแบบระวังในเรื่องของการใช้เงินหรือว่าวางแผนเรื่องการเงินสักนิดนึง
ครับ
ค่ะ ทั้งสามท่านนี้ก็จะได้รับวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกจากหมอไก่ไปด้วยเลยนะคะ
อา
วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ